ครับมา ชม เที่ยวชมปราสาท เขาพนมรุ้ง กันต่อนะครับ อืม เออ ขึ้นมาไหวบ่คุณยาย
<laughs> ไว้อยู่จ้ะ
มามาจากไสนอ
มาจาก หันทรายจ้ะ
ละหารชายใกล้ๆนี่เอง
จ้ะ
อืม
ตายน้องหวาตาเยาก็ไม่ใช่อยู่ในสวนหันทรายลงไปนู่นติดเขมรเลย
ติดเขมรเลย
จ้าเขตแดนกันเลยก็เขมร
มัน เออแถวแถวนั้นข้ามไปได้ไหมข้ามไปเขมรได้ไหม
ข้ามไม่ได้ดอก
ข้ามไม่ได้บ่
ข้ามไม่ได้
นึกว่ามีช่องเดินข้ามไปได้
ไม่มีเขาเคยข้ามไปแตะกอนไปได้อยู่
ให้มี อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้แล้ว
เนี่ย
เออมันติดโควิดเนาะ
ใช่
ถ้า วันที่หนึ่งนี่เขาว่าจะเปิด
อยากไปดูอยู่
เออวันที่หนึ่งนี่นะที่หนึ่งใกล้จะฮอดดิ
จ้า
ที่หนึ่งพฤษภาเขาว่ารัฐบาลว่าจะเปิดประเทศเนาะ
เออ
คอยดูว่าจะข้ามไปได้ไหม
จ้ะได้ไหมไปดู
นะขออนุญาตเดินชมปราสาทก่อน
อยู่ไหนจ้า
มาจากอุบลครับ
เงียบเนาะฉันว่าเงียบเด้เนี่ย
เออ ครับผม คุณยายมาจากอาหารชาย ครับมาดู ดู
ไม่หายเลยนำเด้อ
ดูบริเวณนี้ฐานรอบนอกนะครับ
ไม่หาย
แล้วก็ยังมีฐานลงไปอีกนะครับเป็นที่ดินเนินลงไปสูง ขึ้นมาจากถนนนู่นนะครับประมาณสิบเมตรได้ครับ เท่าเท่ากับตึก สี่ชั้นนะครับ โอเคครับ มามาทางนี้ นี่มาด้านทิศไหนนี่น่าจะเป็น เอ่อดูดูที่ครับนี่ประตูด้านทิศไหนเดี๋ยวผมพาท่านไปชม ตรง
ไม่หายนำเลย
ตรงที่เขาเขียนบรรยายไว้นะครับ ลักษณะอาคารเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
ระเบียง
ขึ้นไปนี่ได้บ่
ได้
ได้อยู่ เอาตอนนั้นคอยเห็นมันขึ้นไป
ตัวนี้เขาเรียกว่า มีซุ้มประตูทางเข้าทั้งสี่ทิศสำหรับประกอบพิธีกรรมนะครับอันนี้น่าจะเป็นทางทิศ ตะวันตก นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ